ครับผมทุกคนก็ได้เดินทางไปวัดกันแล้วนะครับผมไปดูสถานที่นะครับแม่น้อย ปออาจิตะนะครับแล้วก็ ปอหักแม่หักทุกคนนะครับ เดิน ทางไปที่วัดกันนะครับ ส่วนทีมหลังบ้านก็ คอยดูแลต้อนรับแขกอยู่ที่นี่ครับเพื่อแขกไปไกลมานะครับ จัดการเรื่องเครื่องครัวได้นะครับ พอจองโรงเรียนนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ้งอิงนะครับผม ไปวัดกัน ไปดูสถานที่นะครับ ลุงเดียกับป้านางว่าจะไปใต้ดูก็ ไม่ค่อยมีเวลานะครับผม เพราะทิ้งเด็กๆไม่ได้ครับ เรือบาวอีสาน ขี่มอเตอร์ไซค์ไปบาวอีสาน อะ ตกรถ ตกรอบบาวอีสาน โอเค สวัสดีครับ พอดีก็ตามทีมงานนะครับปอเอกแม่น้อยทีมงาน ปอหักอะไรนะครับผมมาดูสถานที่วัดกันนะครับผม ตกรถกับ บาวอีสานครับสองคนเลยตามกันมาทีหลังครับ <laughs> ตกรถกันครับ
ผมโดนทิ้ง
ผมโดนทิ้งบาวอีสาน นี่ครับบรรยากาศ ผมโดนทิ้งบาวอีสานนะ นี่ครับ นู่นสงสัยอยู่ในศาลา โอเค น่าจะใช่นู่นเอ็นเบาโทนอะไรเดินเข้าไปด้านในเนาะ ครับผมนี่นะครับสถานที่งานนะ สถานที่จัดงานในวัดนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับอาบน้ำอาบท่ากันแล้วเนาะ ครับผมเดินเล่นในวัดก่อนชมบรรยากาศ ครับผมนี่บรรยากาศนะครับผม นี่คือเวที นะครับ เวทีนี่ครับองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับผมแต่ว่าFC คนไหนนะครับได้มาก็ได้ มากราบสักการะบูชา นะครับศักดิ์สิทธิ์ครับผม ก็ โจก็ลา ครับผม ครับผม สถานที่นะครับหลวงพ่อจัดสวยงามมากๆครับ
เครื่องผลิตออกซิเจนจากน้ำ
อันนี้เครื่องออกซิเจน
เครื่องออกซิเจนจากน้ำ
เครื่องวัดความดันวัด
เบื้องต้น
แล้วก็มี
ของ
ผู้ใหญ่ แล้วก็มีเตียง
เตียง เครื่องออกซิเจน
อันนี้นี่นะแม่หน่อยมาพ่ออาทิตะ อันนี้คือเครื่องออกซิเจน ทั้งหมด10ตัว11ตัวนี่คือมีลูกศิษย์ที่อยู่ในเมืองเขาเห็นโครงการเราดีเขาก็เลยร่วมเป็นเจ้าภาพอีกตัวหนึ่ง อันนี้10ตัวส่วน อันนี้ เครื่องวัดความดัน12หมู่บ้านหมู่บ้านละ2ตัว ผมอิงจะเป็นผู้มอบให้กับตัวแทนของอสมประธานอสม มอบให้กับประธานคนเดียวแล้วที่เหลือเดี๋ยวเขาไปกระจาย ส่วนอันนี้เป็นแพมเพิร์ส20 ลัง แจกทันทีเหมือนกันเพราะคนป่วยรอ เตียงที่ใช้ด่วนตอนนี้คือ2เตียง บริจาคในวันที่13เลย รออุ๋งอิงนอนตื่นแล้วก็ไปเลยไปถวายไปบริจาคพ่อชิตะ เอาแขนมา ชัดป่ะ คิดป่ะตรงนี้ เหรอ
สีน้ำเงินค่ะ
เหรอสีเงินเราต้อง
ไม่ใช่ตัว
สแตมป์ไอตัวแป้น
แป้นมัน
โอเค
แต่ว่า
เรียนของงาม
สีแดงหมดเลยเหรอ
สีแดงหมดเลย
เอาปั๊ม
เราก็ไม่รู้ว่าสีอะไร
แดงแต่คือแผ่นนะ
ไอแป้นสแตมป์หมึก
อันนี้มันเป็นออโต้ มันต้องไปทำใหม่ มันเป็นแบบตัวนูน
เดี๋ยวไปทำเองก็ได้
ได้
ครับเดี๋ยวผมจัดการอันนี้มันเป็นออโต้ครับเป็นออโต้
แล้วก็อันนี้เป็น ไอตัว วัดไข้2อัน อันนี้เอาไว้ที่อนามัย อันนี้เป็นเบาะเมาะลมวางบนนี้สำหรับผู้ป่วยไม่ให้เป็นแผลกดทับ นี่แหละ มีแค่นี้ แล้วก็ อุปกรณ์ก็คือตรงนั้น อันนี้เตียงเราไม่ได้เอาขึ้น แต่ป้ายนี้เอาขึ้น เอาขึ้นมาให้องค์หญิงมอบกับเจ้าหน้าที่
เอาไปแค่ป้าย
ใช่ บนเวทีใช้ป้าย ไปเราไปดูสอยดาว
นะไปลงทานก่อนเลยนะ
พ่อชิตาเป็นห่วงคนมาร่วมงานคนมาร่วมงาน
พี่น้อง
อ๋อนี่อันนี้ก็ทีมงานหลังบ้านของวัดเหมือนกัน ชุดนี้จะไปให้น้องอุ๋งอิงเอาไปเยี่ยมตอนเราเตรียมไปให้
เดินทางมา
เอาเพื่อนไปให้เอา เตียงไปให้เราจะให้ของแห้งให้ข้าวสารให้โจ๊กแห้งอะไรอย่างนี้ไข่10 คนของหมู่บ้านนี้ก่อน
การแกะเข้ามาหลายอยู่ค่ะ
อันนี้หลังบ้านเหมือนกัน ทีมงานหลังบ้านนะครับ
ทีมงานหลังบ้าน
ทีมงานหลังบ้านครับ
พี่น้อง FC พ่อแม่แม่ทั้ง อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ทุกคณะที่อยู่มันไม่คณะเขาเรียกอะไรนะที่แบบไม่ออกเสียงอ่ะ เขาเรียกอะไรมุมมืดไม่ใช่ เขาเรียกอะไรพวกที่เป็น FC พลังเงียบพวกพลังเงียบที่เขาไม่ออกตัวถ้าเขามาก็ส่งมาทานข้าวที่นี่ ก็คือมาถึงก็บอกเลย ขอข้าวจานหนึ่งจะตักเองจะราดได้หมดขนมจีน ก๋วยเตี๋ยวมีทั้งวัน รอจน FC เข้าไปถึงข้างในแหละ ก็ตรงนี้นะส่งมาเลย
นี่คือโรงครัว
ที่รับประทาน นะฮะโต๊ะอาหารที่อยู่ที่นี่ มีก๋วยเตี๋ยวมีก๋วยเตี๋ยวมีก๋วยจั๊บมีขนมหวาน
เอาอะไรมาเสริมก็เอามาที่โรงครัว
ใช่ส่งมานี่
ใครจะเอาที่ดอนมาก็เอามา
นี่ก็ทีมงาน backdrop ทั้งหมดงานกันได้ทีเลย ทีมงานหลังวัด
ทีมงานหลังวัด ทีมงานยังก็ ภาษา งานที่ภาษา โอ้ย
แม่เต๋าไม่สมัครสักคนด้วยเหรอ
เราหลังบ้านแล้วพอแล้ว
เอาละ
เราหลังบ้านพอแล้ว
<laughs> น่ารักนี่แม่เต๋า
9 โมง 9 โมง 9 โมงครึ่งเป็นต้นไป ตรงนี้ก็จะเป็น กลางวันจะเป็นท่านอธิบดีมา ลูกศิษย์หลวง อธิบดีก็มาก็จะเป็นชุดตรงนี้ของเขา ส่วนฝั่งนี้จะเป็นโต๊ะจีน โต๊ะจีนถวายพระสงฆ์ตอนเช้าวันที่13เพล อันนี้ที่ส่งน้ำของหลวงพี่เป็นแบบโบราณก็คือบนใบไม้มงคล แล้วก็โยมก็ตักใส่ตรงนั้นมากับพระมีพระผู้ใหญ่ตักราดลงมาหลวงพี่เดินนั่ง เสร็จแล้วก็พอครบแล้วหลวงพี่เดินเข้าไปเปลี่ยนผ้าในกระโจม คิดตัวหนังสือให้หน่อยดิ คอนเสิร์ต ยังไม่ได้แปะเลยจะเอาอะไร
รับไป
จะได้สั่งตัดไอ้โฟมบอร์ด ยังไม่ได้คิดเลยเนี่ยคอนเซ็ปต์
ไอ้ป๊อปรับไป
เอาคำคมเลยเหมือนไอ้เนี่ยเหมือนพวกอะไร ตุ้มโฮมอะไรแต่ไม่เอาตุ้มโฮมใช้บ่อยแล้ว คิดเดี๋ยวนี้เลย
คอมเมนต์เข้ามาพี่น้องว่าใส่คำว่าหยังนะครับสำหรับ ไอ้ชุดนี้ว่า
อย่าเพิ่งเปิดเพลงเด้อเดี๋ยวมันโดนลิขสิทธิ์ ในนี้เป็นวิหารหลวงพ่อนิมิตเคยเห็นไหม เข้าไปดูแล้ว
อือฮึ นี่ครับนะครับวิหารหลวงพ่อนิมิตนะครับ ครับผม มีพระอาจารย์ท่านเปิดให้ชมนะครับผม พระอาจารย์เปิดให้ชมเป็นครั้งแรกเลยนะครับ มีรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับรอยพระพุทธบาทจำลอง ครับผม อู้ข้างในสวยงามมากครับ FC ข้างในสวยงามมากๆครับ โอ้มีหลวงพ่อทวดนะครับ หลวงพ่อทวด
พระพุทธรูปข้างบน มีพระนามว่าหลวงพ่อพระพุทธนิมิตไตรโลกนาถ
ท่านทรงมีพระนาม
บูชาก็คือชื่อท่านเป็นนิมิต เวลาเราอธิษฐานเราก็บอกว่า สมมติเราอิ่มร้อนน้ำพึ่งเย็น พอท่องอิติปิโสภควาพระสัมมาสัมพุทโธวิชาสัมปันโนสุคโตโลกวิทูจบเรียบร้อยเราก็บอก ตั้งจิตอธิษฐานให้มั่นว่าหลวงพ่อลูกชื่อนามสกุลมีความทุกข์ใจเรื่องนี้เรื่องนี้ ขอให้หลวงพ่อนิมิต ลางร้ายทางที่ไม่ดีให้มันหายไปเลยครับขอให้หลวงพ่อนิมิตชีวิตของลูกใหม่ ขอให้นิมิตว่าอุดมสมบูรณ์นิมิตสุขภาพนิมิตอะไรก็แค่นั้นเอง ก็จะเปิดให้บูชาโดยปกติก็คือเข้ากราบไหว้ สวยไหม
นี่มีที่มาที่ไปยังไงนะครับ
ขอความ มีหลวงพ่อหลวงพี่ฝันเจอ พระอยู่ในวัดนานแล้ว หลวงพี่มาอยู่ที่นี่ได้7 วันแล้วหลวงพี่ก็ฝันว่ามีพระพุทธรูปลอยอยู่ ทีนี้หลวงพี่ก็ ไม่ได้คิดอะไรไปบิณฑบาตกลับมาลืมไปแล้วเรื่องฝันว่าแต่นี้ก็นั่งจะฉันข้าวแล้ว ปกติพระสงฆ์จะต้องขึ้นอาสน์สงฆ์กัน องค์สุดท้ายก็ขึ้นข้างหลังนี้เพราะ
อ๋ออันนี้คือ
ไม่ข้ามหัวกัน
มีโรงฉันแต่ก่อน
ไม่ใช่ไม่มี
อยู่
อยู่ที่ศาลาเราขึ้นลงฉันก็คือแบบว่าพระนั่งบนอาสน์พระประธานพระผู้ใหญ พระพรรษาแก่พระพรรษาน้อยหลวงพี่พระใหม่นั่งสุดท้ายหลวงพี่ก็เดินแต่วันนั้นหลวงพี่เป็นอะไรไม่รู้ หลวงพี่ก็เดินกลับมาทางนี้เดินมาเพื่อจะมาขึ้นฉันแต่ว่าเดินมาจะกราบพระประธานก่อนแต่จริงๆแล้วไม่ได้ขึ้น หลวงพี่เดินเฮ้ย คือเห็นแค่ตรงเนี้ยหลวงพี่เฮ้ย พระองค์นี้ที่เราฝันเมื่อคืนนี่วะ ทีนี้หลวงพี่ก็เลยมาถามหลวงปู่เถื่อนมรณภาพไปแล้วหลวงพี่บอกหลวงปู่เถื่อน พระพุทธรูปองค์เนี้ยอยู่วัดเรานานยัง ท่านบอกอุ้ยอยู่ตั้งแต่หลวงปู่ตั้งแต่เด็กหลวงปู่จำความได้ก็เห็นแล้วนะอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นอ่ะหมอน ที่นอนไอ้พวกของพระเก่าๆที่วางสุมเสื่อสาดอะไรเนี้ยเหลือแค่เนี้ยแล้วที่เหลือก็เป็นหยิบย่ายหมดเลย ในฝันน่ะท่านลอยอยู่แล้วพี่ก็เดินตามท่าน ลอยไปลอยมาพี่เดินตามเนี้ยแต่ไม่ในฝันไม่ได้มีแบบน่ากลัวนะ หลวงพี่ก็เลยพอท่านหยุดหลวงพี่ก็เลยนั่งคุกเข่าเสร็จหลวงพี่ก็ถาม หลวงพ่อมีอะไรเตือนลูกหรือเปล่าอะไรเงี้ย ท่านพูดแต่ไม่ได้ขยับปากเหมือนท่านพูดว่า ไม่มี แล้วก็เลยถามว่าแล้วหลวงพ่อ มาให้ลูกเห็นทำไมอะไรเงี้ยท่านบอกว่าท่านเป็นพระพุทธรูปที่เก่าที่สุดในวัดนี้ แล้วหลวงพี่ก็ถามว่าแล้วหลวงพ่อจะให้ผมทำยังไง ท่านบอก มีแบบวันหน้าอยู่แล้วมีปัจจัยเพียงพอ สร้างวิหารให้หลวงพ่ออธิษฐานไว้ท่านก็พามาลอยมาหลวงพี่ก็เดินมาเดินผ่านโบสถ์นะ สมัยก่อนเป็นดินทรายหมดเลย หลวงพี่ก็พา ก็ทำใจทำไงยาแล้ว ก็ถามว่า ให้หลวงพ่อเก่า เก่า แล้วหลวงพี่ก็ไปปรึกษาพระผู้ใหญ่ที่เป็นเปรียญเก้าระดับเจ้าคุณ ว่าผมฝันอย่างเงี้ยเจอพระพุทธรูปแบบเนี้ยหลวงพ่อช่วย แต่งงานให้หน่อย แล้วท่านเจ้าคุณเลยถามว่าท่านบอกไว้ไหมว่าชื่ออะไร ท่านบอกว่าไม่ได้บอก ท่านก็เลยตั้งว่าพระพุทธนิมิตไตรโลกนาถ เป็นที่มา เมื่อพ.ศ. 2552หลวงพี่ฝันเห็น วันนี้15 ปีแล้ว ก็คืออยู่ก่อนแล้วศิลปะก็คือเรียกว่าหน้านาง
อ๋อคือลงองค์นี้มาจำวัดอยู่นี่
15 ปี 15 ปี
อันนี้สร้างนานเนี่ย
6สร้างถวายพระเทพ
เป็นบุญตามากๆกับที่หลวงพ่อเปิดให้ได้ชมนะครับผม เป็นสิริมงคลครับผม FC ด้วยนะครับสาธุสาธุครับผม มีเวทีปรับโดยรวมนะครับ
อ๋อจ้าจ้าจ้า นั่นมันสอยดาว เดี๋ยวมันก็ร่วงหมดก้านอ่ะ
นี่ครับมุมสอยดาว ตักปลานะครับ ตักไข่ปลาผาโชคนะครับตักไข่ปลาผาโชค นี่ครับตักไข่ปลาผาโชค มุมนี้นะครับ ครับผม ชเวบชเวบครับ ชเวบชเวบ โอเคครับเดี๋ยวถ้าให้ดูทุกมุมนะครับบรรยากาศนะครับผมที่ในวัด บรรยากาศที่ในวัดนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ ครั้งแรกนะครับที่ลุงเดียได้เข้าชมนะครับพ่อ นิมิตนะครับ และก็ FC บางท่าน หรืออาจจะ 80% ที่ไม่เคยเห็นนะครับผม หลวงพ่อเปิดให้ชมให้ดูนะครับวันนี้ โอ้เป็นสิริมงคลกับชีวิตมากๆครับผม แล้วก็ขอให้เป็นสิริมงคลกับ FC ทุกคนที่ดูคลิปนี้ด้วยครับผม
พ่อแม่ FC
ครับผม
กำลังเงียบ ทุกยูทูบเบอร์พ่ออะไรพ่อผ่าน
ครับ
แล้วก็มังกรอะไรแล้วก็โจอะไรที่อยู่ใน
เป็นสิริมงคลครับสาธุสาธุครับ FC แล้วก็ชมดูบรรยากาศโดยรวมนะครับผม สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับไปกดข้ามโฆษณานะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม สาธุสาธุกับคอ FC มีความสุข ทุกท่านครับผม สวัสดีครับ